เฮ้ยเธอลิต้า ฉันเบื่อแล้วอ่ะ เล่นเกมมาทั้งวันเลย มีอะไรให้ทำบ้างวะเนี่ย โอ้ยร้อนจัง เปิดเปิดพัดลมหน่อยนะ ขอเปิดพัดลมหน่อยนะ พัดลมพัดลมเอ้ยเนี่ยตั้งบนโต๊ะเลยอะ รอหน้า นี่พวกเธอมีอะไรให้ฉันทำบ้างไหมอ่ะ ฉัน ฉันเบื่อแล้วอ่ะ เล่นเกมทั้งวันเลยนะเนี่ย อืม นั่นสิ ฉันก็ชักจะเบื่อแล้วเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดเกมก่อน มามาเก็บจอย นี่ นี่นี่พวกเธอทั้งสองคน พวกเธอน่ะ รู้จักสิ่งที่เรียกว่าครัมเพสไหม ครัมเพสอย่างนั้นเหรอ อืม มันคืออะไรล่ะ เอ๊ะอ่าจริงๆ ฉันก็เหมือนเคยจะได้ยินมานิดหน่อยนะ ก็เหมือนว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ใช่แล้ว มันเป็นตุ๊กตา อ่า นี่นี่ฉันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ หาก่อนนะ เออ เล่มไหนเนี่ย เล่มไหน เล่มไหน เอ๊ะ เล่มนี้หรือเปล่านะ โอ้ เล่มนี้เลย นี่ พวกเธอดูนี่สิ โอ้ อะไรหรอ อะไรหรอ อะไรอ่ะ ขอดูด้วย โอ้ นี่ไง โอ้ เนี่ย นี่ไง คำเพศที่เธอหมายถึงใช่ไหม ใช่แล้วนะ ใช่แล้ว ดูสิ เนี่ย มันเป็นการผสมสิ่งของอะนะ เอาเอาของอย่างหนึ่งมาถือกันแล้วมันก็จะออกมาเป็นเจ้าคำเพศที่ว่าไง ว้าวมา น่ามหัศจรรย์มากเลยนะ น่าตื่นเต้นน่าสนใจ ฉันอยากลองทำบ้างจังเลย ฉันก็ว่ามันน่าสนใจดีเหมือนกันนะเธอ ลองทำกันดูไหมล่ะ ได้ได้เนี่ย ฉันก็ว่ามันน่าสนใจเหมือนกันนะ อ่ะ เราเราต้องเตรียมของใช่ไหม ดีดีเลยนะ ที่ที่บ้านเราเนี่ย พอจะมีของอยู่บ้างอะ โอ้ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเราจะขนของไปยังไงเนี่ย เราต้องไปที่โกดังแมวเหมียวปะ ใช่แล้ว เราต้องไปที่โกดังนั่นแหละนะ เออ จะไปกันยังไงล่ะ ไม่มีกล่องเลยอ่ะ อืม อ่า ถ้าพูดถึงกล่องแล้วก็ ฉันพอจะนึกออกอยู่ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปเอากล่องมาให้แล้วกัน โอ้ เร็วๆนะรีบมานะ ฉันจะรออยู่ที่ห้องนี้แล้วกันนะ เธอรีบมาล่ะ โอ้ได้เลย นี่มาถึงที่นี่แล้ว ที่นี่ต้องมีกล่องให้ใช้เยอะแยะแน่เลย โอ้ คุณ คุณบุรุษไปรษณีย์คะ ดิฉันขอกล่องสักใบหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ กล่องงั้นเหรอ โอ้โอ้เอาไปเลย เอาไปเลย ได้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  ฉันให้ฟรีเลยนะ โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ คุณบุรุษไปรษณีย์ใจดีมากเลย ให้กล่องด้วย เดือตื่น นี่เจอกล่องแล้วนี่ เฮ้เฮ้ โอ้ดูใช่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 ดูเหมือนว่า ก่อนที่เราจะออกมาเนี่ย ลิต้าบอกว่าให้เก็บการ์ดสี สีฟ้าอันนี้มาด้วยใช่ไหมมีรูปหัวใจตรงกลาง มันเขียนไว้ในหนังสือนะโอเค เรียบร้อยกลับไปหาเพื่อนๆกันดีกว่านี่พวกเธอฉันกลับมาแล้วนี่มาพร้อมกล่องเลย โอ้ทำได้ดีมากเลยเธอ ว้าว มาเริ่มเลยดีกว่าไหมเธอมีอะไรที่ต้องเอาไปบ้างล่ะอืมอืมแป๊บหนึ่งนะฉันฉันเปิดสมุดแป๊บหนึ่งนะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ อะเอาเขาว่าต้องหยิบจอยเกมน่ะนะ อันนี้นะจอยเกมเนี่ยนะ ใช่แล้วใช่แล้วเอาไปหนึ่งเอาไปอันหนึ่งแล้วอะไรอีก แป๊บหนึ่งนะ เออ ได้ยังได้ยัง โอ้เออได้ได้ได้อ่า อ่าเจ้าตุ๊กตาปลาหมึกของฉันอันนั้นอ่ะ ตุ๊กตาปลาหมึกนะโอเคแล้วมีอะไรอีก เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอมองซ้ายมองขวาหน่อย เอ๊ะอยู่ไหนนะโอ้อยู่ข้างหลังฉันนี่นี่เนี่ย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 เจ้าตุ๊กตาก้อนอุนจิอันเนี้ยละ อันนี้เนี่ยนะตุ๊กตาก้อนอุนจิเนี่ยนะ ใช่แล้วตุ๊กตาก้อนอุนจิหยิบไปเลย โอเคหยิบมาแล้วแล้วมีอะไรอีกปะ มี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 อันที่หาได้ในห้องฉันเนี่ย เออฮะฮะอยู่ไหนนะ แล้วฉันเดินทั่วห้องไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อใช่ใช่อ่ะอยู่บนชั้นถุงขนมนะถุงขนมฉี่ฟ้า ถุงขนมฉี่ฟ้าหยิบมาเร็ว โอ้อันนี้ปะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ป่ะเธอ ใช่แล้วใช่แล้วหยิบมาหยิบมา หยิบมาแล้วแล้วอะไรอีกไหม แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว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  เอออ่ะใช่อันสุดท้ายที่หาได้ในห้องฉันน่าจะเป็นถ้วยรางวัลฮะ ต้องเอาถ้วยรางวัลไปด้วยเหรอ ถ้วยรางวัลของเราเลยนะเธอ เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอก เอาจริงเหรอเฮ้อเธอ มันจะไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม เออไม่เป็นไรเอาไปได้เลย โอเคเอาไปได้เลย หมดยังอะหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว โอ้หมดแล้วใช่ไหม อ่ะไปกันต่อเลยไปที่ไหนต่อล่ะ ไปที่ร้านตัดผม ร้านตัดผมอย่างนั้นเหรอใช่ไปไปกันเถอะเร็วไปเถอะเธอโอ้ยแป๊บหนึ่งได้เปล่าอ่ะฉันฉันขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยนี่มันชุดนอนนะฉันขอเปลี่ยนเสื้อนิดนึงแป๊บหนึ่งนะขอหาชุดก่อน โอเคพวกเธอเรามาถึงร้านตัดผมกันแล้วนะ นี่เธอเธอลิต้าเธอต้องบอกให้แม่นเลยนะว่าเอาอะไรบ้างจะได้ไปกันเร็วๆได้เลยได้เลยฉันฉันจะตั้งใจหานะ โอ้ฉันจะเป็นกำลังใจให้นะคะเย่เย่โอเคโอเคอ่าเราต้องขออนุญาตคุณเจ้าของร้านก่อนนะคุณเจ้าของร้านค่ะโอ้มีอะไรเหรอจ้าเด็กๆคือว่าพวกหนูเนี่ยอยากจะมาขอยืมอุปกรณ์ไปสร้างคำเพชรนิดหน่อยนะคะโอ้ได้เลยจ้าได้เลยหยิบไปได้เลยนะมีอะไรก็หยิบไปได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะเอาล่ะเธอพวกเธอมาทางนี้เร็วโอ้โอ้ได้เลยนี่ฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมจะหาแล้วฉันก็จะช่วยหาด้วยนะคะไหนดูสิอันดับแรกนะเธอเธอต้องหากรรไกรไดร์เป่าผมแหละกรรไกรกับไดร์เป่าผมเหรอโอเคได้เอ่ออยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยฉันว่าอยู่ตรงนี้ค่ะฉันเห็นแล้วนี่ตรงนี้โอ้นี่นี่เองโอเคหยิบไปเลยกรรไกรอ่านี่ไม่ใช่กรรไกรไดร์เป่าผมอ๋อกรรไกรอยู่ที่มือช่างอ่ะช่างคะขอขอยืมกรรไกรหน่อยนะคะแล้วมีอะไรอีกปะโอ้ยไม่มีกรรไกรทำงานยังไงล่ะเนี่ยเออใช่ใช่อ่าดอกกุหลาบอันนั้นอ่ะอันนั้นเลยอันเนี้ยนะใช่แล้วอันนั้นแหละหยิบมาเลยอ่ะโอเคโอเคหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วปั๊บมีอะไรอีกปะเออดูเหมือนว่าอ่าดูเหมือนว่าที่นี่จะหมดแล้วล่ะนะเธอเราต้องไปต่อแล้วล่ะต้องไปต่อแล้วเหรอคะโอ้ยโอเคไปไปที่อื่นกันเถอะไปไหนอะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอ๋อไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันไปกันแล้วทุกคนไปเลยเย้เอาล่ะพวกเธอเรามาถึงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วนะโอ้ใช่แล้วเราต้องเอาอะไรบ้างล่ะเร็วรีบบอกฉันเถอะจะได้ไปกันโอ้ได้แป๊บนึงเปิดสมุดอืมอันดับแรกนี่ไงใช่เราต้องเอาลูกบอลนี่ไปนะลูกบอลงั้นเหรอได้เลยเดี๋ยวฉันซื้อเลยแล้วกันนะนี่พ่อค้าพ่อค้าฉันขอซื้อลูกบอลอันนี้ลูกบอลอันนี้นะครับได้เลยครับแล้วก็ลูกบาสอันนี้ลูกบาสด้วยนะครับใช่เลยจึกตั้งลูกบาสด้วยได้เลยครับคิดตังค์แป๊บครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ กล่องเต็มหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนกล่องจะเต็มแล้วล่ะเธอ แย่ละ มาค่ะ ฉันถือให้เองนะ โอเค เยี่ยมไปเลย แล้วมีอะไรต้องเอาอีกหรือเปล่าเหรอเธอเธอ แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอดูก่อน เอ๊ะ มีอะไรอีกไหมนะ ตรงนี้ โอ้ ใช่ มาตรงนี้เร็วพวกเธอ อ๋อ ไปตรงนั้นเหรอ แป๊บนึงนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรอะฮะ ตรงนี้มีอะไรเธอ นั่นสิคะ ตรงนี้ต้องเอาอะไรไปด้วยอย่างนั้นเหรอ เออ ใช่ใช่ ต้องเอาขนมปังไปนะ ขนมปังอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วใช่แล้ว เอาไปเลยเร็ว เอาขนมปัง ใส่กล่อง เอ้ย กล่องมันเต็มอ่ะ งั้นเอาลูกบาสออกนะ แล้วเธอถือให้หน่อยนะ โอเคได้เลยค่ะ ขนมปัง เอ่อ อุ๊ย โอ๊ย ฉันเจอตัง เธอดูสิ ฉันเจอตังด้วยอ่ะ <laughs> เป็นขนมปัง ขนมปังไส้ตังแล้วล่ะ หมดเลยยังเธอ เดี๋ยวดูเหมือนว่าจะหมดแล้วล่ะนะเอาล่ะ เราไปที่กระดังแมวเหมียวกันได้แล้วแหละ เยี่ยมไปเลย โอ้ย มาถึงละ กว่าจะมาถึงได้ โอ้ย ของพลุงพลังไปหมดเลยสิ น่ะ ดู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  โอ้โห แล้วที่นี่มัน ทำไมเลอะเทอะแบบนี้ โอ้ย นั่นสิ มันดูรกๆมากเลยนะที่นี่น่ะ โอ้ย ฉันได้กลิ่นขยะด้วยค่ะทุกคน โอ้ ใครน่ะ โอ้ เธอเป็นใครกันเนี่ย อ้าว สวัสดีค่ะ ฉัน ฉันเป็นคนที่อยู่ที่นี่นะคะ พวกคงเป็นใครอย่างนั้นหรอ อ่า พวกเราน่ะ ได้ยินเรื่องตำนานของครัมเพชรน่ะ โอ้ ขอขออนุญาตวางกล่องก่อนนะ หนักมากเลย เนี่ย เราก็เลยขนของมาที่นี่เพื่อทำครัมเพชรน่ะ โอ้ อย่างนี้นี่เองเหรอคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันก็จะช่วยด้วยนะ โอ้ย เยี่ยมไปเลย ขอบคุณที่ช่วยนะ เอ้ย ขอบคุณมากเลยนะเธอ ขอบคุณมากเลยนะคะ มา มาเป็นยังค่ะ เหงา นี่นะ แล้วเราจะต้องใช้ของที่นี่ด้วยนะ โอ้ มีของที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย อ่าใช่ มีนะมีนะ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดแหละ
โอ้ สเก็ตบอร์ด อ่า มันอยู่ที่ไหนหรอ
ใช่ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบสเก็ตบอร์ดมาให้นะคะ
นี่ เรามาเก็บขยะกันก่อนดีกว่าไหม มันดูรกมากเลยนะที่เนี่ยน่ะ อ๋อ นั่นสินะ อ่า โอเค มา ฮึบ โอเค ทุกคน มา มาเก็บขยะกันเถอะเนาะ
นี่ไง ช่วยกันเก็บเนาะ ช่วยกันเก็บนะ ขยะเยอะแยะเลย
โอเคเธอ แล้วเราจะผสมคำเพชรยังไงบ้างอะหึ
โอเค อ่ะ วิธีผสมนะ ก็ต้องเอาของสองอย่างมาถือไว้ด้วยกันแหละ
โอเค ของสองอย่าง มีอะไรบ้างที่จะต้องถือในตอนนี้
เอ้ย พวกเธอ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ มีอะไรอะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น
ดูดูเหมือนว่าเราจะลืมของอีกหลายชิ้นเลยไง
ฮะ ลืมของอีกหลายชิ้นเลยอย่างนั้นเหรอ อุ้ย ทำไมอ่านไม่ให้ครบก่อนล่ะ นี่มันจะมืดแล้วนะเธอ
โอ้ย ฉันขอโทษนะทุกคน คือมันลืมจริงๆนี่นา เอาล่ะ เอ่อ แต่ว่า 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 แต่ว่าฉันมีความลับบางอย่างแหละ ที่ฉันอ่านเจอในหนังสือด้วย
โอ้ อะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงทางนี้
ตรงนี้มีอะไรอย่างนั้นเหรอเธอ
เปิดฝา ดูสิ
เปิดฝาอย่างนั้นเหรอ อึ๊บ โอ้
นี่ไงเจ้าครัมเพต คำเพตคำเพตปิดปิดโอ้ย น่ารักจังเลยเนาะ
โอ้ย น่ารักมากเลย เออ น่ารักจริงด้วยสิ ดูนี่นะ
โอ้โห น่ารักเนาะ ใช่ เอาล่ะทุกคน เอาเป็นว่าไว้เราค่อยมาหาของกันต่อนะ โอ้ยวันเนี้ยหานานแล้วอ่ะจะมืดแล้วด้วยนะ
นั่นสินะ น่าเสียดายจังเลย แต่คงต้องเอาไว้วันหน้าแล้วล่ะ วันนี้ก็หาของมาได้เยอะแล้วล่ะนะ ก็ใกล้ที่จะมารวบรวมทำคำเพชรได้แล้ว
นั่นสินะ อ่ะ ถึงจะน่าเสียดายไปหน่อย แต่ว่า
เดี๋ยวเราไปหาของกันต่อดีกว่าเนาะ ก็ได้ก็ได้ เราได้ครัมเพชรหนึ่งตัวมาในมือเราด้วยนะ
โอเค